สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ปุ้ย PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้ สั้นๆพี่ปุ้ยมีเทคนิคการเชื่อมคอร์ดให้ไพเราะนะครับโดยจะใช้ progression คอร์ดในคีย์ C นะครับโดยมีทางเดินคอร์ดตามนี้นะครับ คอร์ด C นะครับ มา A minor แล้วมา F แล้วมา G แค่นี้นะครับง่ายๆ C A minor F G ทีนี้ ประเด็นของคลิปนี้นะครับพี่ปุ้ยก็จะพาทุกคน ไปเชื่อมคอร์ดให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นว่าก่อนที่เราจะวิ่งไปไอ้คอร์ด4คอร์ดเนี่ยเราสามารถทำอะไรให้เสียงมันดูน่าสนใจขึ้น ถ้าน้องๆพร้อมแล้วอย่าลืมตั้งสายกันก่อนนะครับสาย1พี่ปุ้ยตั้งเป็นเสียง E สาย2เสียง B สาย3เสียง G สาย4เสียง D สาย5เสียง A สาย6เสียง E วิธีการคิดมีง่ายๆครับคือเราจะหา สายเบสนะครับโดยเฉพาะถ้าในตัวอย่างนี้คือสาย5กับสาย6นะครับเพื่อที่จะให้ตัว bass line นะมันวิ่งไปหาคอร์ดนะครับอย่างเช่นถ้าน้องจับคอร์ด C root อยู่ที่สาย5นะครับ สาย5ช่อง3ตัวนี้เป็นโน้ตตัว C ตัวโดนะครับ พี่ปุ้ยจะใส่ตัวนี้เข้าไปก็คือ สาย5ช่อง2เป็นโน้ตตัว B เพื่อที่จะวิ่งเข้าหาโน้ตตัว A ที่เป็นสาย5สายเปิดนะครับเพราะฉะนั้นจาก C ไป A minor เนี่ยพี่จะเล่น คอร์ดเสียงสาย B ก่อนนะครับเสียง B ก่อนอย่างเช่น เห็นไหมครับ ต่อมาจาก A minor ต่อไปจะเป็นคอร์ด F ใช่ไหมครับ พี่ปุ้ยจะเล่น โน้ตตัวนี้ก่อนก็คือสาย6ช่อง3เป็นโน้ตตัว G ปึ้ง B A G แล้วค่อยมาเป็นคอร์ด F แล้วก็กลับมา G พอเล่นต่อกันจะเป็นอย่างนี้ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ประเด็นคือให้น้องๆหา ตัวเบส เพื่อที่จะให้มันเขาเรียกว่าเป็น passing note นะครับ เป็นตัวผ่านวิ่งผ่านไปยังตัวคอร์ด ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไปธรรมดา แต่ถ้าเรามี passing นะครับ มันจะสร้างความน่าสนใจในเพลงขึ้นได้มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะพี่ปุ้ยจะใช้เยอะมากนะครับในทางเดินคอร์ดที่เป็นคอร์ด C A minor F G หรืออยู่ในคีย์ C นะครับน้องๆก็ลองไปประยุกต์ใช้กับตัวอื่นนะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยหรือมีวิธี อยากให้พี่ปุ้ยเสนอวิธีการอย่างไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะเดี๋ยวพี่ทำคลิปสั้นๆแบบนี้ลงให้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ ฝากไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยน้องๆจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ในช่องของพี่ปุ้ยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจผ่านคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ